ตันสุดเรียบร้อยแล้วไม่มีทางราคาขึ้นไปมากกว่านี้นี่แหละจุดจบอวสานของเพชรเดี๋ยวผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังครับเรื่องนี้เนี่ยใครที่อยู่ในวงการนานพอไม่จำเป็นต้องเป็นวงการเพชรนะครับ จะพอเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังอธิบายอยู่มันคืออะไร จริงๆแล้วของทุกอย่างนะครับทุกประเภทเนี่ยมันจะมีวงจรหรือ cycle ของมันครับพวกนี้มีช่วงที่ขายได้ดีที่สุดขายได้ราคาแพงที่สุดหรือบางช่วงที่คนไม่เห่อและไม่ซื้อเลยไม่แตะต้องเลยผมยกตัวอย่างอย่างแรกเลยครับหลังโควิดมาไม่กี่ปีนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนเนี่ยนาฬิกา Rolex Sport ตัว Vintage นะครับพวก Submariner ที่เป็นขอบฟิล์มตัวไม่ใหญ่มากนะครับหรือพวก จี เอ็ม ที Master ตัวไม่ใหญ่มากขอบฟิล์มเก่าๆนะครับ พ่อค้าคนไหนมีขายได้หมดและขายได้ราคาดีด้วยขอบไม่จำเป็นจะต้องตรงกับ body เท่าไหร่นักนะครับขอแค่คุณมีของลูกค้าพร้อมจ่ายปัจจุบันนี้กลับกันครับมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วอันที่สองคืออะไรครับพวกนาฬิกาแฟรงค์มุลเลอร์หรือนาฬิกาฮูโบลสมัยก่อนขายดีเหลือเกินครับปัจจุบันนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนคนตามข่าวสารกันทันไม่ได้ซื้อแคตตาล็อกนาฬิกามันก็ demand ตกต่ำลงมาครับอันดับสามคืออะไรครับประมาณสัก แปดถึงเก้า ปีก่อน พวกพลอยสีทุกชนิดนะครับพวกนี้ล้วนแล้วแต่ขายแทบไม่ได้เลยครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนสนใจการลงทุนเพชรแพลตินัมกัน นี่แหละครับผมถึงบอกว่าของทุกๆอย่างเนี่ยมันวนเป็นวงกลมครับมันมีจุดที่กำลังตก และจุดที่กำลังขึ้นและมันมีเหตุมีผลของมันทั้งต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบกันเพราะฉะนั้นของทุกๆอย่างที่ผมพูดเราตามข่าวสารให้ทันรู้ว่าช่วงไหนจะขึ้นรู้ว่าช่วงไหนจะตกไม่ต้องตกใจไปกับมันครับ